ครับในวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Mark Rider Revolution ก็น่าจะเป็นการรวม Mask Rider มั้ง โอเค ไม่รอช้าแล้วท่าแรก ต่อยหมัดพิฆาตทำให้ศัตรูกลายเป็นอ่าต่อยหมัดให้ตาย ท่าที่สอง ใช้อันนี้ทำให้ศัตรูก็ตายเหมือนกันท่าที่สามแป๊บนึง แป๊บนึง ปึ๊บ นี่อาจจะทำแบบเสียงนะครับ โทษด้วยท่าที่สามเป็นการ ปิ้ว ทำให้ศัตรู อ่ะปล่อยสายฟ้าไปเป็นเป็นปืนปล่อยสายฟ้าไปนะครับ เออปล่อยพอพอ ท่าที่สี่เป็นการใช้ปืน ยิงออกไปนะครับตาย เนี่ยเป็นการใช้ปืนยิงยิงยิงแบบนี้ เมื่อกี้เดี๋ยวผมมารีวิวตั้งแต่ท่าแรกท่าแรกคือ ต่อยแบบนี้ ต่อยทำให้ศัตรู ถ้าต่อยก็คือต่อยถ้าศัตรูตายก็คือจะตายแบบกะโหลกนะครับ ต่อยไม่โดนต่อยโอ้ยต่อยตายแล้วรอบเมื่อกี้ อือ ท่าที่สองเป็นการใช้มีด ฟันนะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ สีฟ้านะครับ แล้วก็วิ่งเร็วนะ ท่าที่สามเป็นการยิงปืนไปนะครับ ทำให้เกิดกระแสนะครับทำให้ศัตรูตายเป็น เป็นเหลี่ยมนะครับ ท่าที่สี่การยิงฟึบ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  ยิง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 แต่ว่าผมไม่ชอบถนัดปืนผมชอบถนัดดาบมากกว่าปืนอีก นะครับ ห้าครับเป็นดาบ ซึ่งอันนี้ผมถนัดเลยก็เป็นการใช้มีดแทงจน มันนั้นระเบิดปุ้มตายนะครับ อันที่หกก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ แค่มาปืนเล่นปีนเล่น <coughs> กดสองครั้งเป็นการบินเหรอเนี่ย เพิ่งรู้นั้นเนี่ยโอ้โห ปล่อยได้สูงมากเลยนะ ท่าที่เจ็ดก็เป็นการใช้ดาบนะครับอันนี้ เลือดเราจะสี่ร้อย เป็นการใช้ดาบ ฟันนะครับ Q เออเดี๋ยวว่านึง ซึ่ง มันน่าจะตีไม่โดนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว อืมปาดไม่โดน กด Q เป็นการอะไรอ่ะ เออคือมันปาดไม่โดนเพราะว่ามันเยอะ อ๋อดิ จะรีวิวเว้ย ขอโทษนะครับที่มีเสียงแล้วก็ไอ้พวกนี้ทำไมมันเยอะเดี๋ยวผมแป๊บนึงพามันไป มา แป๊บนึงดิ มันก็น่าเป็นการฟันธรรมดานะครับแล้วก็ ว้าไปท่าที่ไปก็เป็นท่าที่เบ็ดก็คือ การต่อยให้ตายหลายตัวนะครับ เออแล้วท่าต่อมาท่า อ่าคืออันที่เจ็ดคือไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหม อืมอืม มาใช้ท่าอืออือ อือเกมพาร์ทที่ซื้อมาไร้ประโยชน์จะชัดเลย <coughs> อันต่อมาที่ผมชอบนั่นก็คืออันนี้นะครับ อ่ะกดเข้าไป โอ้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่ท่าแรกเป็นการ ฟี่อะไรก็ไม่รู้นะครับดูไปถึงอ๋อเป็นการวิ่งเร็วนะครับท่าที่สองเป็นการ ใช้ปืนยิงไป อืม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  ยิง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  ท่าที่สามเป็นการใช้อะไรก็ไม่รู้ใช้ดาบเนี่ยครับในการ ฟักควักดาบออกมาก็ชึบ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 เป็นกระแส อันที่สี่นี่ครับเป็นการใช้ โอ้ยตีแรงนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ตีถึงกับตีแรงมากนะครับ อันที่สี่เป็นอะอะไรนะ เป็นมีดเล็กเป็นเหมือนกับเป็นขวานเล็กๆนะครับ สองอันนะครับ อันที่ห้าก็จะเป็นอันนี้ เออเอาเอาเอาอันที่ห้าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นเหมือนระเบิดมั้ง เก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบ ร้อยสามสิบสอง อ้าวมันพาไปเหรอ ไป อ้าวอันนี้เป็นระเบิดแน่นอนเลย เดี๋ยวลองไปใช้กับศัตรูดิ ศัตรูมันก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์ไม่ไร้ประโยชน์นะครับอันนี้มันคือเป็นการระเบิดนะครับน่าจะเป็นการระเบิด อันนี้คืออันนี้หกเนี่ยเป็นการใช้ ค้อนทุบกดคลิกเป็นการทุบอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เสร็จก็น่าจะเหมือนเดิมคลิก ท่าอันติเมต มารีวิวอันต่อมาเลยครับอันนี้เราเลเวลสี่ร้อยแปดสิบแล้วนะครับ โอ้แป๊บเดียวเลยครับเลเวลสี่ร้อยแปดสิบอันนี้น่าจะเป็นเกมสมมุติขึ้นมาอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นตัวจริงตัวจริงน่าจะมีเวลขึ้นแบบ ช้าๆหน่อยอันแรกก็จะน่าจะเป็นนี่ฮะเป็นรถ เดี๋ยวแป๊บนึงขอหาศัตรูก่อนเดี๋ยว ทับศัตรูเล่นหน่อยซะหน่อย แป๊บนึงนะครับ เงี้ยนเงี้ยนเอาฟรี อ่าเงี้ย ชู หาศัตรูเจอแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว ไปลองฆ่ามันดีกว่าโอ้ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เว้ยกดเลขสองเออ เลขสองเป็นการเหมือนกับเอ้ยตามัน เรืองแสงด้วย นี่ตามันเรืองแสงเมื่อกี้นะ เป็นการผลักชิงโอ้ เป็นการปล่อยสายฟ้าไปชูแล้ว โอ้ตายเลย นี่ ปล่อยสายฟ้าไปนะครับเป็นการปล่อยสายฟ้าแสง เยอะไปนะครับฟึบฟึบฟึบ อันที่สามเป็นการ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับเป็นการ ทุบพื้น เป็นการแบบว่าทุบพื้นนะครับเพื่อ มันจะเป็นการทุบพื้นเพื่อที่จะ ให้คู่ต่อสู้ไปนอนนะไอ้ เอ้ยรอนาน reload นาน reload นานเกิน เออทุบพื้นไม่ได้ละ ทุบพื้นดิฮะไม่เออไม่เป็นไรนะครับไม่ทุบพื้นท่าที่สี่เป็นการ ควักอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าทำให้วุ้นที่วิ่งเร็วเนี่ย ฟิวชู เอออ๋อ ลองต่อยดิ ต่อยไม่ได้เลยครับ ข้อที่ท่าที่ห้านะครับเป็นการ อะไร เป็นการใช้ มือนะครับ ฟันนะครับ อันที่หกเป็นการใช้ อันที่หกสิครับ หก น่าจะเป็นดาบเหมือนกันดาบอันที่เจ็ดนะครับ เป็นการปาดเพื่อที่ทำแป๊บนึง ลองไปใช้กับแบบนี้ อันที่หกเป็นการน่าจะเป็นนี้ ปาดปาดแล้วก็ทำให้มันเหลืองเหลืองนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นดาบอันนี้ อันที่หกนะครับปาดอ่าฆ่าแล้วมันจะกลายเป็นสีเหลืองเหลือง นี่ก็ damage น้อยเกินไป damage น้อยเกินไป ถ้าสุดท้ายก็ ท่าที่เบสนะ อันนี้ก็จะเป็นซอตอเบอร์รี่เนี่ยครับมันก็จะเรืองแสงได้ไหม ถ้าจำไม่ผิดตามันก็เรืองแสงได้เห็นไหมอันนี้ก็เป็นตัวร้ายที่ผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ อันต่อมาที่ผมชอบนั่นก็จะเป็นอันไหน แต่ว่าอันนี้คือผมรีวิวแล้ว อันนี้แล้วกันนะครับอันนี้คืออันที่ผมชอบที่สุดก็ท่าแรกจะเป็นท่าที่ ผมนั้นก็ค่อนข้างที่จะ ชอบที่จริงตอนอันนี้มันแบบมันวับตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมเออมันจะวับไปด้านหน้า แล้วก็ท่าที่สองโคตรชอบมันก็เป็นท่าเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่านี้มันสลับสับเปลี่ยนเนี่ยเอาศัตรูเอาศัตรูเอ็งมาทำอะไรตรงนี้ฮะ เอ็งต้องไปที่อื่นไม่ใช่ตรงนี้ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวลองท่าเลยดีกว่าท่าที่สามนะครับเป็นการใช้ ถุงมือแล้วก็ ปัดไปนะครับทำให้คู่ต่อสู้เลือดลดท่าที่สี่ก็ไม่เป็น ถุงมือทำให้เวลาปัดก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าแค่ ปัดแล้วก็พุ่งไปหาศัตรูนะ ปัดเพื่อที่พุ่ง เนี่ยนะครับปัดแล้วเดี๋ยว ปัดแล้วก็มันจะ มันจะเป็นการ ใช้กรงเล็บนะครับแล้วก็ กดที่ก็จะเป็นอะไร <coughs> จิ้มหน้านะครับ อันที่ห้านะครับจะเป็นการใช้ อะไรก็ไม่รู้นะเป็นปืนนะครับหรือว่านกเนี่ยนะครับปิ้วไปนะครับตายเลย นะครับอันที่หกเป็นอ้าว เอ็งมาอู้งานเหรออย่างนี้เอ็งก็ตายนี่ก็น่าจะเป็นดาบเดี๋ยว โอ้โหเป็นการอะ มาดูที อ้าวไอ้เป็นอ้าว แป๊บนึงมา เป็นการใช้ดาบเนี่ยแบบนี้ แบบนี้เป็นการใช้ดาบแล้วก็พุ่งไปนะถ้ามันยังไม่ตาย อ้าวมันต่อยทีมันตายอ่ะ ถ้าจิก็เหมือนเดิม อืมอืมอืม อืม อ่ะไปไปดูกันต่อไปเลยที่ผมชอบ อุตส่าห์ซื้อเกมพาร์ทมานะไม่แต่ว่าไม่ครบไง เดี๋ยวผมต้องรอให้เงินมันครบก่อนพอดีตังผมเอาไปเถอะมันเล่นแล้ว แล้วสองอันนี้เดี๋ยวผมรีวิวไหมอ่ะรีวิวให้ครับ ผมรีวิวตัวพระเอกไหมผมก็ไม่รู้ว่า อ่ะมาลองใช้ตัวนี้ก่อนดิ เออนี่อ๋อตัวสีน้ำเงินอันนี้ อันนี้จะเป็นการเลือกอันนี้คือสีนะครับ สีเขียวสีเหลืองก็จะเป็นตัวสีเหลืองแล้วตัวแดง สีน้ำเงินก็จะเป็นน้ำเงินแดง น้ำเงินเหลืองนะครับอันนี้ก็เขียวก็จะเป็นแบบนี้ สีม่วงก็จะเป็นโอแบบนี้เฮ้ยชอบสีม่วงมากกว่าไปไปเอาสีม่วงดีกว่า ท่าแรกก็น่าจะเป็น ท่าอะไรอะ เฮ้ยรีบใช้ดิเฮ้ย ชู เป็นท่ารีวิวนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปหาสโตร์ดีกว่า ท่าที่สองเป็นการเสกไอ้รถมาเหมือนเดิมเลย ไปหาศัตรูก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปลองใช้ท่าแรกให้ศัตรูดู ถ้าแต่ใช้สองนี่ไม่มีประโยชน์ก็ เหมือนเดิมนะ อ่ะใช้ท่าแรก เพื่อ ชาโพไทย แป๊บหนึ่งฉันขอเวลา แป๊บหนึ่ง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง อ้าวเอ็งหมดสติไปแล้วเหรอ อ้าวจะไม่ตายนี่แต่ยังหมดแค่หมดสติไปใช้ค้อนลองใช้เปลี่ยนเป็น สีเหลืองดูดิ ดูดิมันจะเปลี่ยนไหมโอ้ไม่เปลี่ยนอ่ะ ขอโทษนะครับที่มีเสียงอื้ออื้อไปตายไปละ ตายหรือยัง ขอโทษนะครับที่มีเสียงเออตายดีมาก ขอโทษนะครับที่มีเสียง โอเคนี่ก็จะเป็นการเด็กก็จะเป็นสีแดงใช่ไหม แต่ตอนนี้ขอหาศัตรูก่อนไหม ขอโทษนะคะที่มีเสียงเดี๋ยว มาอัดวันพรุ่งนี้เลย เออขอโทษนะครับที่มีเสียงน่าจะอัดเป็นทีละอัน พอพอพอ ไปท่าที่สี่ โอ้โหมีตั้งเยอะเลย
เฮ้ยอย่ามาจะไปไม่จะไปไหนนะไม่อะเป็น
นะท่าสี่เป็นการฟันนะครับเป็นเป็นการชักดาบแล้วก็ฟัน อ่ะมันก็จะไม่ตายนะครับท่าที่ห้าเป็นการใช้อันนี้ ปืนนะครับ เออยิงเข้าไป เออยิงไป นี่ คู่ต่อสู้ตายเลย อืมยิงไป เออไม่ถนัดแบบ แบบแบบนี้ เป็นการยิงไปนะครับแล้วก็เป็นการยิงแบบสีเขียวไป อันที่เจ็ดก็อันที่หกน่าจะรู้แล้วมันก็จะเป็นดาบอันนี้นะครับเดี๋ยว มาสู้มา มาดิเฮ้ยมา เป็นการฟันนะครับแบบนี้เออถ้าฟันชึบชึบ เป็นการฟึบแล้วก็ฟึบ อันที่เจ็ดก็น่าจะรู้กันแล้วต่อยท่าโพสเนี่ยเป็นท่า ปกติไปดูกันเลยอันต่อไป ที่ผมชอบนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบรีวิวแล้วอันนี้คือ รีวิวนานไม่ได้นะครับอันนี้นะครับ <coughs> ผมจะสุ่มมานะครับ อันที่หนึ่งก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ผมจะสุ่มอันที่ชอบชอบนิดๆอันนี้ก็ไม่รู้ต่อยได้หรือเปล่านะครับอันที่สองก็น่าจะไม่รู้แล้วนะครับเป็น อันนี้นะครับแต่แรกก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเนี่ยเออดี อันที่สามแป๊บหนึ่ง อันที่สาม เป็นการเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นท่าที่สามดิ มันถือมาสักพักนะ ที่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรละอันนี้ก็น่าจะเป็น นี่โอ้โหตั๊กแตนนี่ เอ้ยจะมารีวิวไม่ได้มาค่ะ เออรีวิวไปเลย เป็นการเหมือนกับเป็นการใช้ดาบนะครับฟัน ผู้ต่อสู้ปิวไป ถ้าที่หกก็จะเป็นชิป เป็นการปล่อยสีแดงๆไปนะครับอันนี้มันเล็งตามเรา อันที่เจ็ดนะครับฟุบอันนี้น่าจะเป็นดาบมรกตมั้ง อันนี้คือผมเคยดูแต่ว่าผมจำไม่ได้เพราะว่ามันเยอะเกินไปนะครับแล้วมันยาก อันนี้พระเอกตัวสีแดงน่าจะมาไรเดอร์เนี่ย น่าจะมาถึงตัวอันนี้คือรีวิวไม่ได้ครับมันเป็น ระดับสิบหก Robux ผมไม่มีตังค์อะ <coughs> นี่จะเป็นตัวสีม่วงแบบนี้ เหมือนเดิม ทำแบบนี้นะครับ อันที่สองก็น่าจะเหมือนเดิมนั่นไง แต่แค่เปลี่ยนตัวนะ อันที่สามก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเป็นการต่อยเหมือนเดิม แป๊บหนึ่งขอไปฟาร์มก่อน อันที่สองก็จะเป็นอันที่สี่ก็จะเป็นอันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันที่สี่เป็นการใช้ดาบฟาก เกือก เพื่อเอ้ยไม่ใช่ใช้กรงเล็บฟันใช้กรงเล็บฟันเพื่อสู้เหมือนเดิมห้า ยิงเหมือนเดิมเหมือนเดิมอันแรกเลย อันที่หก ชึบฟึบ เหมือนเดิมนะครับอันที่เจ็ดก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกท่า เดี๋ยวมาแถมตัวหนึ่งให้แล้วกันนะครับ โอเคตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นตัว game pass ไหมไม่ครับผม ให้ game pass ไปแล้วไอตัวที่เท่ๆนะไอตัวนี้เคยเจอแต่ว่าผมไม่เอาเพราะว่าเยอะเกินไป <coughs> อันนี้คำพิสูจน์หมด <coughs> เออไอตัวนี้มันเป็นตัวความมืดที่อยู่ในอุลตร้าแมนใช่ไหมจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ใส่ไม่ได้นะครับ เออเรานั้นจะ อันสุดท้ายแล้วนะครับเป็นอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย เป็นการเลือกครั้งสุดท้ายก็เป็นอันนี้เอ๊ะ อันนี้ดีกว่านะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ เฮ้ยปิดปิดปิดเอ้ย เออดีตัวทีตัวเท่ตัวเท่มันเท่ท่าโพสก็เป็นแบบนี้ ท่าแรกเป็นการเหมือนกับเป็นใช้อะไรก็ใช้กระบอง ใช้อะไรก็ไม่รู้นะครับ คู่ ผู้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  ท่าที่สองก็จะเป็นการใช้ ใช้อะไรล่ะ ลงไปดิชึบ ใช้ก็ไม่รู้นะครับวักนะครับน่าจะเป็นการวักอันนี้ก็น่าจะเป็น ปุ๊บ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 อันนี้ก็ไม่รู้ทำการทำแบบนี้นะครับใช้อะไรก็ไม่รู้ทำฟันศัตรูนี่สี่ก็จะเป็นการใช้ นี้เหมือนเดิมนะครับแต่แค่เปลี่ยนจากปืนนะครับ ห้า เฮ้ยเจ๋ง อะไรเนี่ยเจ๋งโคตรเลย อือบินได้ไหมเนี่ยเออ เดิมบินได้ไหม <coughs> บินไม่ได้นะแต่มันเป็นรถได้แค่นั้น อืมเออ เป็นแค่ได้แค่รถอ่ะ เนี่ยมันเป็นได้แค่รถ รถกระเจ๊กเล็กนะครับอันที่หกก็จะเป็น อันนี้เป็นการใช้ล้อเป็นการ ถืออะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ชูเหมือนเดิม เลยเป๊ะๆอันที่เจ็ด อะไรอ่ะอันที่เจ็ดอะไรก็ไม่รู้นี่ครับ เฮ้อันที่เจ็ดคืออ๋อเป็นการใช้อ๋อ ใช้ชุดเกราะแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งแบบนี้ เออเมื่อกี้เห็นใช้เราใส่อะไรไม่รู้ นี่แปดก็เหมือนเดิมเลยครับเป็นใช้ ใช้พวงมาลัยแล้วก็ถือดาบ อุ้ยอุ้ยโคตรเท่ ก้าวก็เหมือนเดิม อันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับมาร์คไรเดอร์นี้ เดี๋ยววันหลังถ้ามี Robux อยู่ผมมาเติมไอ้พวกนี้นะครับแล้วก็ อันนี้เติมไปแล้วนะครับถ้าเขียนว่า over เดียวคือเติมไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปใหม่แล้วกันเดี๋ยว แถมให้อีกไหมแถมให้อีกไหมจะได้เพิ่มเวลาไปให้ นะเพิ่มเวลาหย่อนให้ <coughs> เกมนี้ก็เป็นเกมหย่อนเวลาได้ครับผมเพิ่งมาเล่นเองเลเวลแปดร้อยห้าสิบแล้ว ทีนี้ผมจะเอาตัวสีชมพูนี้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเติม game pass ไหมถ้าเติม game pass เดี๋ยวผมจะค่อยมาอัดในคลิปหน้านะครับ ถ้าหาไม่เจอนะครับหาไม่เจอก็แปลว่าเติม game pass coming soon นะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่อัปเดต เนี่ยครับเดี๋ยวถ้าผมเห็นเดี๋ยวผมมาดูกันว่ามันจะ ใช้ได้ไหมนะครับ มันจะเป็น game pass ไหมนะครับถ้าเป็น game pass ก็คือฉันซวยเลยนะ ขอโทษนะครับที่มันมีเสียงหลายครั้งมากแทรกเข้ามาในคลิปเพราะว่า มันก็อยู่ในห้องเดียวกันนี่แหละโอ้ย ตอนนี้มันก็ไปคาบขาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาอัดในคลิปหน้าบ๊ายบาย